สวัสดีครับ โอ้ย นึกว่านึกว่าน้องฮักแพง
เขาบอกว่ายังมีคน ยังมีคนที่ขี้เกียจปอกส้มเลย
<laughs> โอ้ยเนาะเซเว่นยามดึก แม่แหม่มกินอะไรมาม่า
มาม่าค่ะอย่าอย่าส้นหอนๆนะพอ้
โอ ยเนาะ
ไปจ่ายเงินก่อนค่ะ
หลายคักเนาะ
อย่าส้น
โอ้ยเนาะ แหม่พี่น้อง นี่ฮะเซเว่นยามดึก โอ้ยบางคนอะ
นี่น่ากินมากเลยดูดิ
อะไร
บะหมี่ต้มยำน้ำข้น
เอาสิเอาสิคะ
ไม่ไม่ได้กินตอนนี้อิ่มแล้วอุ้ยดูน่ากินมากเลย
ฮักแพงกินแล้วมันนะ
อร่อยไหม
อร่อยอยู่ดิ อันนี้ก็น่ากินเนี่ยผัดอะไร เฮ้ย
พวกอืม
ก๋วยเตี๋ยวคั่วกุ้งสับ
ค่ะพริกขี้หนู
อ้ายฉันไม่ได้อ่านนี่นะ บางเซเว่นก็ไม่มีดิ
อืม ที่ใต้มีผัดสะตอ แบบนี้ค่ะ
เอาทางใต้ก็ทางใต้ก็ต้องมีแบบนี้สิ
ใช่ แต่ที่ภาคกลางมันไม่มีจะกิน
เออ
จะกินอะไรวะ
นี่อันนี้อะไรอันนี้อะไร หมูทอดข้าวเหนียว
ตังค์หรือยัง
กินแล้ว
หนาวคุยกัน
ครับข้าวแพงอะไร ปลาร้าสับ
อ่ะ เน้นค่ะ
กินปลาร้าสับ
แล้วก็กิน กะเพราค่ะเดี๋ยวจะใส่เขา
เอาพริกอันนี้พริก
แม่นค่ะ
โอ้
อันนี้แซ่บด้วยพอ
ดิอ๋อ
นี่ชอบเลย
โอ้ยเนาะ
ล้างหน้ามาแล้วคนละคนบ่ค่ะ
งามบ่ <laughs> โอ้ที่นั่งหลาย
สาวเป็น
ฮะ
ขนมพ่อ
สาวเป็น
ตัวน้องบอล
โอ้ อร่อยอร่อย
ขนมด้วยมาม่าด้วยทุกอย่าง
อืม
ไม่หนาวมาโดนกับพากันกินน้ำเย็นเลย
เย็น
นั่นแล้ว
วิซีได้นี่
นั่นแหละเย็น
อันนี้อันนี้เย็น
แต่กาแฟแม่ก็ยังเป่าใส่ถุงเรียบร้อยแล้วว่าอย่าจับมันเย็น
โอ้ยการเปลี่ยนแปลง
หนาว
ก็ทำร่มดีเนาะ
เนี่ย พ่อเอาขนมไหม
เอาเลย
จะเอาเอาก้อนเอานี่อะไรมาเนี่ย อะไร
ไม่สอง
หิวเข่า
เซเว่นยามดึก เดี๋ยวนั้นพริกอะไรตะพริกขั่วอะไร
อันนี้ไม่ใช่ค่ะเป็นน้ำพริกแบบปลาดุก
อ๋อเป็นแบบฟูอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะมันอร่อยมาก
อืม
ที่ฉันต้องลอง
อืม ซื้อมาแล้วหนึ่ง หมูทอด
กระเทียม
ใช่แล้วก็พริก นรก น้ำพริกไอปลานี่ไงปลาหรือพริก แห้งนี่แหละ
อร่อย แม่กับพี่แป้งอยู่นี่
เออ เอ้าหาไปไหนอะ
เอาอยู่ในรถสองคน
ทำอะไรกันวะน่ะ
อืมนะจ๊ะ
นอนสองสาวก็อยู่ในเซเว่น หนู ไม่ต้องซื้อไข่ต้มมากินหนึ่ง
หนาวอยู่นะคะ ได้ทั้งวัน
ก็ลมมันเย็นอยู่คืนกลางวันโอ้ยเจ้าพระคุณจน
ร้อนกลางวันร้อน
โอ้นี่ไง กระหน่ำลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย น้ำเซเว่นก็ลด โอ
หนาวหน้าวบ่อยากลงรถเลย
โอ้
รีสอร์ทกับรีสอร์ทตั้งไหนมันเปิดเองไม่ได้หรอก
เกิดได้มันพื้นที่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันหรอก
แต่หนูอยากตอนเนี้ยหนูอยากนอนแบบห่มผ้าคลุมโปง <laughs> เหมือนแม่กัน
เนี่ยค่ะเมื่อกี้หนูว่าจะเอาผ้าห่มมานอนด้วย
คลุมโปง
จริงป่ะ แล้วจอดนอนตรงนี้อะไรวันเนี้ย จอดนอนนี่เลย
กี่กิโลพ่อ
ฮะ
กี่กิโล
เกือบร้อยโลแหละเพราะนี่เราวิ่งย้อนขึ้นมาข้างบนไงมาเซเว่นไง
อ๋อ
ถ้าวิ่งย้อนลงไปล่างเซเว่นมัน ต้องออกไปนอกเมืองอีกก็เลย เดี๋ยวค่อยออกไปเติมน้ำมัน เข้าหน้างาน พรุ่งนี้ก็กลับไปนอนที่สำนักงาน
อ๋ออ๋อเพราะว่าจะไปอันนั้นเนาะจะไปขอนแก่น
ใช่ต้องนอนที่สำนักงาน ไม่ต้องไปนอนรีสอร์ท
นอนนอนนอนในห้องนี้ก็สะดวกดีนะ
ก็นอนในห้องกันแหละ
ใช่ค่ะ
ได้ฝันนะวันนั้นนะได้ฝัน
หนูก็ฝันเหมือนกันวันนั้น
เหรอฟันเรียกอะไร
นอนสบายมาก
หนูไม่ได้ฝันนี่ครับแต่หนูเปิด
เอาเสื่อเอาสาดไปซื้อเสื่อซื้อสาดไปสักชุดหนึ่งเวลาถึงก็ไปปูนอน โอ้ถึงก็เช้าพอดีแหละ
หนูนอนโซฟาแบบนุ่มมาก
เออ
แล้วก็เลยแบบหลับสบายไม่อยากลุกเลย
ไปถึงก็เช้าพอดีแหละ
แต่กลางวันก็น่าจะนอนได้นะพ่อนอนได้อยู่แล้วมั้ง
ได้เขา
เหมือนเหมือนวันนั้นที่เราไปถึงเกือบสว่าง มันไม่สว่างเลยเดี๋ยวเขาก็ยังได้นอน
ก็นอนนอนนอนได้แหละเขาไม่ว่าอะไรหรอกเขาไม่มีใครทำอะไรนี่ แป้งไม้มันก็ไปนอนนู่นหรือเปล่าไปนอนห้อง ปุ๊บปั๊บ เจ้าก็นอนนั่นก็ได้ ค่อยไม่เท่าไหร่ค่อยจะรถไปตั้งศูนย์ถ่วงล้อใหม่สับหน้ายาง รถมันกินหน้ายาง กลางวันไม่ค่อยได้นอนอยู่แล้ว เซเว่นนี้ ปั๊มนี้ทำดีนะพี่ บางปั๊มนี่ก็จะมีร่มให้จอดอย่างดีเลย ที่
อยู่แล้วค่ะ
ที่ แถวโคราช
แล้ว ว่าเราหิวข้าวแต่ว่าเราก็บ่ลงมากิน แล้วมามากิน เราหิวเวลา นอกจากมันมันต้มมาม่าหอนๆอุ่นๆมันก็แม่กันค่ะก็คือแสบเลยค่ะมันหนาวไหมคะ
ผู้ใด เนี่ย อ๋อ
น้องบอกว่าเดี๋ยวบอกพ่อแล้วจอดที่เป็นไหนแล้วก็แล้วก็จบไปแล้วเนาะ แล้วไปแม่ปั้นเขาหน่อยนึงมาจำก็แบบบักม่วงแม่กับเทบักม่วงถิ่ม
ใคร
แม่ก้านค่ะ
เอาแกกินรอบเย็นแกก็กินไปแล้วนี่
แม่ค่ะแล้วเรากินแล้วแล้วหิวแฮง
พะโล้อะไรเขาน่ะ
ดูเทปอย่างย้ำบักม่วงถิ่มนี่จากแล้ว
อืม
มันมันเละไหมพ่อ
ต้องไปซื้อ
มันเละไหมคะ
ไปซื้อหมูทอดไอหมูปิ้งอ่ะที่ชุบข้าวเหนียวน่ะเจ้านั้นน่ะอร่อยจะไปกับสาวน้อยประจำเลย อร่อยมากหมูปิ้งแกน่ะ
ตามไปดูงานใช่ไหมคะ
เกือบทุกงานหมูปิ้งอ่ะข้าวเหนียวแกจะเป็นก้อนๆยาวๆเหลี่ยมๆเด้ ข้าวเหนียวชุบไข่อ่ะ ข้าวจี่อ่ะ ของแกอร่อยจริงๆหมูปิ้งมีหมูมีเนื้อมีครบทุกสองอย่าง ข้าวเหนียวสิบบาทข้าวหมูยี่สิบ ชุดนึงก็อิ่มแล้วนะ มื้อนึงก็กินกันเป็นร้อยแล้ว เนี่ยฮะตอนนี้
ข้าวอยู่ มันนี่เห็นร่างภาพเป็นหน่อยๆมันบอลในงานค่ะ
เยอะ
อ๋อ
ผัดกะเพราไก่หรือกะเพราหมูเนี่ย
เข้าไก่ค่ะ
เผ็ดเหรอ บายหักเพลงเผ็ดคลิปนี้เท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย